ตอนนี้อยู่วัดท่าซุงครับกำลังนั่งนั่งรถสำล้อเข้าไปเที่ยวในวัด ตอนนี้อยู่วัดท่าซุงครับกำลังนั่งนั่งรถสำล้อเข้าไปเที่ยวในวัด
ด้านในนี่เราเปิดทั้งวันนะครับ แต่ตรงวิหารแก้วนี่วันหนึ่งเปิดสองรอบนะครับ
อ๋อ
รอบแรกเก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า แล้วจะปิดนะครับเปิดอีกครั้งก็บ่ายสองสี่โมงเย็นแต่วันนี้ไม่แน่ใจนะครับวันสิ้นปีอาจจะเปิดทั้งวันก็ได้นะครับ
อ่า อือฮึ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าว่าพี่เขาก็ ถ้านั่งนี่พี่ก็จะให้ข้อมูลสำหรับการมาเที่ยววัดด้วย
พี่เขาเป็นไกด์ไปในตัว
อ่าฮะ
ขวามือนะครับพระที่เห็นบนกำแพงรอบวัดนะครับ
ค่ะ
เป็นพระชำระหนี้สงฆ์นะครับถ้าอยาก
อ๋อ
อ๋อ
ชำระหนี้สงฆ์พระน้ำค่าไฟก็หยอดตู้ได้นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบเก้า องค์
อือฮึ
พื้นที่วัดเรามีพันกว่าไร่นะครับ ห้องน้ำในวัดมี
อือฮึ
ห้าพัน กว่าห้อง
ฮะ
พระสงฆ์ในวัดมีประมาณแปดสิบรูปนะครับ
ห้าพันกว่าห้อง
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะจอดรถให้ลงกราบพระสองจุดแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วก็จะพาไปชมปราสาททองคำเป็นที่สุดท้าย รถผมเบอร์สิบสองนะครับ มาคันไหนกลับคันนั้นนะครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
ค่าโดยสารขากลับไม่ให้นะครับ
ผม
ค่ะ
เดี๋ยวลงกราบขวามือก่อนนะครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ถ้าจะปล่อยปลาก็ปล่อยในบ่อนี้ได้
ค่ะ อ๋อได้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปปล่อยปลาก่อน
พอกราบเสร็จแล้วนะครับ ให้ออกประตูด้านข้างไปกราบหลวงพ่อเงินไหลมาเทมา รถผมจะไปรอรับตรงประตูด้านหน้าตรงพระยืนนะครับ พอเสร็จสองจุดนี้แล้วเดี๋ยวไปปราสาททองคำกันต่อครับ
อือฮึ
ครับประตูนี้นะครับ
ไปกำลังเดินเข้าวัด ปล่อยจะปล่อยปลาก่อนไหมหรือจะไหว้พระก่อน
เพราะว่าปลาก็รอนานแล้ว
เดี๋ยวมาปล่อยปลาครับเรา ได้ ปลาบู่มาจาก ตลาดตลาดเทศบาล อุทัยธานีครับ
ตัวเริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูปลาบู่ให้ปลาบู่นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยฮะ
เริ่มเลยค่ะ
มันมันขี้แล้วอ่ะ
โอ้อันนั้นลูกอะไรไม่รู้อ่ะ
ครับ
ลูกพับ
มันขี้แล้วอ่ะปลาบู่ทองอ่ะ
ตรงองค์ปฐมนี่ก็จะมี บ่อน้ำเราเลยมาปล่อยปลาตรงนี้
ก็บอกว่า
ตอนนี้กำลังให้สองแม่ลูก ปล่อยปลาบู่ อาศัยอยู่ตามริมบึงใช่ไหม <laughs> เราได้ปลาบู่มานะครับก็เลยจะมาปล่อย นี่คือ และนี่ บรรยากาศบ่อน้ำครับ ร่มรื่นเลยทีเดียว
โอเคอ่ะเจ้าปลาจะปล่อยแล้ว
ไปไปไปดูปลากัน
จะปล่อยแล้วนะปลา ปลายังไงเทลงเลยใช่ไหม
เทลงเลย
อ่ะไปไปเลยนะอ่ะโอเคโอ้กรืดไปแล้ว
แม่น้อยเทคนเดียวหนูยังอธิษฐานไม่เลิกเลย
เดี๋ยวให้น้องนวลโดดลงตามเลยไหม
อุ้ยปลาเยอะดูดิ
อ่าฮะ
ไม่โดดลงตามเหรอ เมื่อกี้ปลาอะไรเยอะลงไปเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปไหว้องค์พระปฐมนะครับ
โอ้เต็มเลยปลาเต็มเลย
ไปน้องนวลไปลูก นี่คือทางประตูทางเข้านะครับวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้เดี๋ยวเราจะขึ้นวิหารกันนะครับ
ปิดแมสล้างมือก่อน
เดี๋ยวเราจะมาไหว้หลวงพ่อเงิน ใช่ไหมเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยครับปีหน้าเราจะ ร่ำรวยกันทีเดียว
อยากอยากอยากรวยแล้วอ่ะ
อยากรวยครับ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีไม่มีเงินเติมเกมเลย
ลูกสาวอยากอยากมีเงินเพื่อไปเติมเกมเจริญ อันนี้ก็คือ หลวงพ่อเงินนะครับไหลมาเทมานะครับเดี๋ยวเราจะมาไหว้ครับเป็นสิริมงคลสำหรับ ปีนี้ปีหน้าเลยไปเลยนะครับ
มีหมาด้วย
โอเคเดี๋ยวเรา เดินไปด้านในเลย วันนี้เราก็จะมาทำบุญกันครับ ว่า
ดอกไม้เดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่ทีหลังก็ได้นะ
เดี๋ยวห่มพระ เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชาแด่พระรัตนตรัยและหลวงพ่อเงินทองไหลมาเทมา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และองค์หลวงพ่อเงินทองไหลมาเทมาโปรดคุ้มครองให้ลูกและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความปรารถนาทุกอย่างจงสำเร็จทุกประการทั้งทางโลกและทางธรรม
อันความขัดข้อง
ใดๆคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏ
ใดๆ เรามี จะปรากฏ
กับลูกและครอบครัว
แก่ลูก ครัว นับตั้งแต่ บัดนี้โดยชาพัน
บัดนี้โดยฉับพลันตราบ
ตราบเท่าคอยสุนทรเธอ
เท่าเข้าสู่นิพพานด้วยเทอญสาธุ
สาธุ
เสร็จจากไหว้หลวงพ่อเงินแล้วพี่เขาก็พามาที่ปราสาททองคำนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังนี้ ปุ๊บโอเคเดี๋ยวให้ดูตรงนู้น เอ๊ะเห็นหรือเปล่าสวิปกล้องดีกว่า และนี่คือปราสาททองคำ เดินเข้าไปที่ปราสาททองคำ ครับ เยี่ยมชมเสร็จแล้วครับ ไปเดินถ่ายรูป ได้เลยทีเดียว ก็คราวนี้เดี๋ยวกลับแล้วนั่ง สำล้อกลับเหมือนเดิม เบอร์สิบสอง มัน รู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
ไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะไปปราสาทแก้ว อ่าเดี๋ยวไปปราสาทแก้วแล้วก็ไป ขับรถไปไอ้นี่อะไรนะมัจฉาที่ให้ฮะวังวังมัจฉาฝั่งตรงข้าม ทีนี้เดี๋ยวไปสักการะหลวงพ่อฤาษีลิงดำก่อนโอเคไหม ทีนี้เดี๋ยวต้องมาสแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวสแกนก่อน ตอนนี้กำลังจะ
ให้อาหาร
มาวังมัจฉานะครับที่วัดท่าซุง เดี๋ยวเอาน้องนวลมาให้อาหารปลา นี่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 ทางลงทางลงทางลง อืม เรากำลังลงไปให้อาหารปลาครับนี่คือท่า ศาลาให้อาหารปลา ปลาสวายเพียบ เดี๋ยวเราไปหาซื้ออาหารปลาก่อน อ่าแล้วเราอาหารบ้านไหนลูก
ฮะ
นี่นี่อาหารปลาหรืออาหารคน
อาหารคน
นี่เป็นขนม
อาหารไปตรงไหนอ่ะ
นี่ไงที่เป็นนี่เปล่าเป็นตู้นี่เปล่าเป็น โอ้เพียบเลย
ตู้ยังใหญ่ ปะ
เพียบ
เอาจับมากินน่าจะอร่อยนะ
แต่กินอย่างเดียวเลยแล้วนวลซองก็จะกิน อ่า เจอแล้วครับที่ซื้ออาหารปลา
เอาเอากี่อันเอาขนมปังอย่างเดียวหรือว่าจะเอาสองอย่าง
เราสองอย่าง
มีอาหารปลา มีอาหารเม็ด มี
อุ้ยอันนี้น่ากินกับไอ้นี่
ขนมปังด้วย
<laughs> แม่เขาบอกว่าโอ้โหจะกินเหรอ
อ่ะอาหารเม็ดถุงนึงก็ได้เอาอันนี้สองไหม
ทาน อันนี้สอง
เอาอันนี้สองค่ะ อาหารเม็ดถุงนึง
น้องนวลขนมปังเอากลับบ้านแพรหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
ทานเนย
เอา เราเราเราไม่ให้ปลาหนึ่ง
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินอันหนึ่ง
อ่าฮะ
จริงเหรอ
ไม่จริงจะกินเหรอรอดนะ
อ้าว
เอามาให้ตรงไหนลูก
ตรงนี้
ไกลๆหน่อยไหม
ฮะ
ฝั่งนู้นไหมหรือว่าจะฝั่งไหน
อ่าฮะตรงตรงนี้ตรงนี้
ใช่อ่า นี่ มา ปลาเยอะมาก
เหมือนมีปลาช่อนอะปลาช่อนอะ
อ่าฮะ
นี่ไงตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มากันแล้วเนี่ย
แรง
เดี๋ยวพอแค่นี้ไปให้อาหารปลาบ้าง ตอนนั้นมันน้ำอะไรผุดๆๆไว้นั่นเห็นป่ะ
เออ
ฝั่งนู้นแล้วเหรอ
นั่นเห็นป่ะแม่ตรงกลางเห็นเห็นกลางแม่น้ำอ่ะ
นะ
เออทำไมน้ำมันผุด
ไม่เป็นไรปลากินได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารไม่ลง
นี่ตรงนี้เยอะ
คืออะไรอ่ะ
ๆก็นั่นแหละไม่รู้ว่ามันผุดๆอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าตรงกลางน้ำมันมีอะไรว่าน้ำมันผุด
มันมันคือสามสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเหรอ
ๆใช่เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่มันจะผุดแค่ที่เดียวนะ
ใช่ใช่เนี่ยเด็ก
วนๆอยู่ที่เดียวแล้วมันก็เหมือนวนมาหาเราอ่ะ
เออ ใช่เอา เนี่ยตรงกลางตรงกลางแม่น้ำมีอะไรผุดๆไม่รู้นะครับ
เออมันจะผุดอยู่ที่เดียวจริงๆปลาน้ำเหรอ
อืม ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวแม่น้อยจะลองอันนี้แล้วนะ
อันหนูขอลอง
อย่างนี้นะ
อืม
อ่า
อ่าหนูขอแม่น้อย
จะรีบขึ้นมาเราจะรีบขึ้นมา
อืม <laughs> สนุกของหล่อนแล้ว ความสนุกของน้องเตาคือให้อาหารปลาน้องนวลให้ให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มาให้อาหารตัวเองเป็นแมกนัมเสียด้วย ไม่ยังนะเนี่ยอร่อยป่ะลูก
อร่อย
ไม่เอาไม่เอาให้ปลากินนะ ฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
ปลามันกินไปเยอะแล้ว
เหรอ
ต้องแบ่งให้หนู
มันอาจจะเบื่อขนมปังก็ได้ปลา
มันอยากกินไอติม
เหรอ
ก็ได้
โอเค ไปเลย รู้ว่าจะไปไหนต่อ
ไม่ว่ะ
ฮะ
จุกโข
ยังไม่
ไม่ไม่ได้
เดี๋ยว
ไปเอาหนม
เดี๋ยวเราจะไปเอาขนมครับเป็นขนม rare item ของที่นี่เลยที่ตลาดอุทัยครับเป็นขนมปังสังขยาไส้เยิ้มๆเลย เดี๋ยวเราไปดู
ปะ
เดี๋ยวเราจะเอาขนมกัน
แบ่งหนูด้วย
โอเค เดี๋ยวไปกันแค่นี้ก่อน